ที่ดูหลังกวางเป็นไงบ้างสวยนะ
ดูดี
<laughs>
โอ้โห นี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไม่รู้สึกอีกเหรอ
ยังไม่รู้สึกเลย
เอา
<laughs>
คุณเอา
ไม่รู้สึกอ่ะ
ไม่รู้สึก โนดิ
ไม่รู้สึกอะไรเลย อากาศดีมากๆเลยค่ะ ทำไมฝนไม่ตกคะอยากเจอฝนตก
แม่
<laughs>
ว่าขึ้นมาเชียว
ข้าวเลยอ่ะ
ทันไหมคิดว่าไฟเขียว
ทันแน่นอน
ทันเปล่า
ค่ะ
ถ้าเหลืองคือไม่ทันนะ
เดี๋ยวจ้า
แม่
น่าจะพนันซะหน่อย
โอ้โหพี่ว่าเราไม่เหลือแน่ๆเลยว่ะข้างหน้าฝนนี่
จริงปะ
เห็นละอองมาแล้ว
เฮ้ยไม่มา
ไม่เหลือนะพี่ว่า พนันไหม
พนันด้วยอะไรอ่ะ
500
โอ้สิบ
ไม่ตกใช่ป่ะ
พี่กองว่าตกไหม
พี่ว่าตก
โอเค ตามนั้น
วางว่าไม่ตกนะ
อ่ะฮะ
โอเค500
ไม่นับละอองนะ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วมาแล้ว
รถฝั่งโน้นไม่เห็นเปียกเลย
ฝนอยู่ไหน
ไม่เป็น
ว้าวสายฝนข้างหน้า ชัวร์ มาแล้วละอองฝน
ไหนอะไม่เห็นรู้สึกเลย
เต็มหน้ากระจกพี่เลยตอนนี้ นู่นเขาเปิดไฟมาเลยอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยรถเขาไม่เปียกนะเขาเริ่มปิดรอบ
ไม่เปียกยังไงเปียกเลยนั่นน่ะ Where the rain นู่นเขาเปิดไฟมาเลยอ่ะ ว้ายชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว
เฮ้ย
5,000 ไหมหนู
โอ้ย
<laughs>
ไปหมา
เปิดไฟมาเลยอ่ะ
เปิดไฟทำไมไม่เข้าใจ
เอาแสดงว่ามีฝนตกไง มาแล้ว ความชื้นมาแล้ว ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลองมาแล้ว นั่นเปียกขึ้นมาเลยอ่ะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ไหนอะ ยังไม่รู้สึกเลยอะ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโอ้โหละอองขนาดนี้เต็มหน้าหมดเลยเนี่ย
ละอองไม่ใช่ป๊อปแป๊บแบบตก ที่แน่ๆดีดตัวแน่
โอ้โห นี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไม่รู้สึกอีกเหรอ
ๆยังไม่รู้สึกเลย
เอา
<laughs>
มึงเอา
ไม่รู้สึกอ่ะ
ไม่รู้สึก ดูดิ
ไม่รู้สึกอะไรเลย ละออง
เด้
ละออง
มึงรู้สึกเหรอเนี่ย ว้า
เนี่ยละอองฝนเนี่ย
ตอนนี่ กูเปียกหมดแล้ว เฮ้ยโทรศัพท์ไปนี่
เอาไง
โอ้โห500
อะไร
โอ้ดูดิเปียกหมดเลยกู ต้องหาที่หลบนะเนี่ย
หลบไหนอ่ะ
ศาลา ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลองฝน นี่ เอาเองเลยดิ ว้า500
ไม่ได้พี่
500ว้าว
ตกแค่นิดเดียวแล้วก็หยุดแล้วอ่ะ
บอกแล้วว่า5,000เป้า
โอ้โหเราอ่ะ มีความสุข
ยังไม่หมด เป็นไงเริ่มเย็นหลังยังหนู
หูพี่ไม่ใช่เย็นธรรมดา ไหลแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ป้องทำใจแล้วรองเท้าฟังเริ่มจืด
โอ้โห ว่าโทรศัพท์จะเจ๊งนะเนี่ย
ก็ใช่ไง เอาโทรศัพท์เก็บก่อนนะ
เดี๋ยวนะ โอ้โห ข้างหน้าศาลา โทรศัพท์เก็บก่อนนะ
ใช่ใช่ save โทรศัพท์ไว้ก่อน อ๋อ ลงไหม
เอาลองดิ
หนึ่งสอง อุ้ย อืม โอ้รองเท้าสวยดิฉัน
Intercom failed, try again later.
โอ้ พี่แต่กระเป๋าโดนน้ำไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นไร เอาไงต่อเลยไหม
ไหวไหมล่ะ
ฮะ
ไหวไหม
โทรศัพท์เก็บก่อน
ฟางอ่ะได้
เก็บก่อน
กระเป๋ามันกันน้ำไหมพี่
กันอยู่ระดับหนึ่ง นี่เป็นพลาสติกนี่
เหรอ
ใช่
เออ
แค่ดูเหมือนผ้ามันเฉย
พี่ดูหลังกวางเป็นไงบ้างสวยไหม
ดูดี
<laughs> ชุ่มทั้งมือทั้งถุงมือเลยอะ
ลมพัดไปนู่น แต่ทางนู้นไม่ค่อยทางนู้นโอ้โหขาวเลยอะ
คิดว่าเรารอดไหมถ้าไปอีกอะ
ชอบอยู่นะ
ก็ไม่ได้ตกแรงนะ
ไป อีกช่างมัน
อ่ะขึ้นแล้วนะ หนึ่งสอง ปึ๊บ ไป ขนาดนี้ละไปเถอะ โอ้ยหักหลาย
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ดูสติในวันฝนตก
500 500
อ้า